สวัสดีค่ะคำแก้วค่ะมาพบกับ FC ช่องเขยอีสานใต้ทุกๆท่านค่ะ คลิปนี้คำแก้วสีนำเสนอแนวทางเลขวิ่งของเซียนต๋อง ท่านผู้ชมอย่าพลาดเนาะค่ะเพราะว่าในคลิปนี้คำแก้วจะนำเสนอ เลขวิ่งของเซียนต๋องที่เซียนต๋องบอกว่างวดนี้มั่นใจแห้ง แล้วก็จะเปรียบเทียบกับเลขของพ่อวุฒิให้ด้วย เลขของเซียนต๋องก็คือทุกๆงวดน้องจะไม่ได้ให้แค่เลขวิ่ง เซียนต๋องจะจับมาให้เลยและก็เน้นให้เลยเป็นเลขที่ไม่หลายตัวตัดสินใจง่ายเนาะ ค่ะเลขบ่หลายตัวซื้อก็ถูกเลยผิดเลยไปเลยเนาะ ค่ะงวดที่ผ่านมาเลขไม่เข้าทั้งเลขวิ่งและก็เลขจับ แต่งวดก่อนนู้นที่ออก51เข้าตรงๆค่ะเป็นเลขจับจับบน แล้วก็ออก51จริงๆจับให้51เนาะจับให้15ออก51ค่ะแล้วก็งวดที่ผ่านมาอาจจะหลุดไปงวดหนึ่งแต่งวดนี้เซียนต๋องบอกเลยว่ามั่นใจแห้ง เพราะว่า มันไปตรงกับเลขฝันของ พ่อของเซียนต๋องก็คือเป็นหลวงปู่เนาะหลวงปู่ที่อยู่ในวัดป่า เซียนต๋องก็เลยคิดว่ามั่นใจมาในระดับหนึ่งในตัวเลขที่ให้มานี่เนาะค่ะ เซียนต๋องบ่ได้เว้าค่ะว่าปู่ฝันว่าจังไดแต่บอกว่าเลขที่เซียนต๋องให้มามันตรง เนาะค่ะท่านผู้ชมก็สามารถนำไป เสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้ได้เนาะสำหรับคนที่ชอบเลขวิ่งเลขสูตรเลขคำนวณ เลขของพ่อวุฒินั้นให้มาสองงวดแตกทั้งสองงวดเลยงวดที่ผ่านมาก็เข้าบนล่าง งวดนี้ก็ให้มาแล้วเดี๋ยวคำแก้วจะให้ดูเลขของเซียนต๋องก่อน แล้วเดี๋ยวจะเอาเลขพ่อวุฒิมาเปรียบเทียบให้ดูตอนท้ายๆว่าเหมือนกันไหมค่ะแต่1 ธันวาคม 66 นี้คำเกี่ยวว่ามันมีส่วนคล้ายคลึงกันอยู่ค่ะ มีส่วนที่คือกันอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชมจะตัดสินใจง่ายถ้าได้ดูคลิปนี้แล้วเนาะค่ะการเบิ่งคลิป ตัวเลขให้เบิ่งจากตัวเลขที่คำแก้วเขียนใส่กระดาษลงวันที่กำกับ มันสิมีคลิปฝันบางคลิปหรือคลิปเลขสูตรบางคลิปที่เขยอีสานใต้เขียนให้แต่ไม่มีเลขที่เลขกำกับอย่าเพิ่งหยุดอยู่แค่นั้นให้ท่านผู้ชมดูให้จบคลิป เลขที่แท้จริงที่ลงให้มันจะอยู่ในแผ่นกระดาษที่คำเกี่ยวลงให้
ก็คือแผ่นที่เราสรุปให้
ใช่สรุปให้ก็คือจะเขียนชื่อคนให้เลขคนฝันเจ้าของตัวเลขแล้วก็มีวันที่กำกับ ไอที่ว่าคนฝันมาชู่เป็นตัวน้อยๆอย่างสี่ก็คืออาจจะแม่นอยู่แต่ว่าสรุปที่แท้จริงครบสมบูรณ์มันจะอยู่ในอีกแผ่นหนึ่งท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะดูแล้วไม่จบไม่เห็น ค่ะก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไมไม่มีนั่นนี่อะไรอย่างนี้เนาะ
มันอยู่ท้ายๆคลิป
ค่ะอย่างเช่นบางคลิปที่เกี่ยวกับเลขบ้านเลขรถเลขอายุบางทีคำแก้วก็ลงให้อยู่ค่ะ แต่ท่านผู้ชมนั้นดูไม่จบ แต่จะมีบางคลิปที่อาจจะไม่ได้ลงให้บ้างคำแก้วก็จะตอบให้ในคอมเมนต์ค่ะ แต่ถ้าอันที่ลงให้แล้วคำแก้วก็อาจจะไม่ได้ตอบเพราะว่าในคลิปมันมีอยู่แล้วเนาะให้ท่านผู้ชมรบกวนเบิ่งให้จบเนาะค่ะ จะได้เนื้อหาที่ครบถ้วนมากขึ้นด้วยเนาะค่ะ แล้วก็มาเบิ่งกันค่ะ เลขเซียนต๋องงวด 1 ธันวาคม 66 บอกเลยว่างวดนี้น้องต๋องเซียนต๋องมั่นใจแฮงค่ะ เลขวิ่งเนาะงวดวันที่ 1 ธันวาวิ่งบน 5 กับ 3 วิ่งบน 5 กับ 3 เซียนต๋องมั่นใจเลข 5 มากกว่า 3 ก็คือมาก5มากกว่า 3 เนาะเลขจับให้ก็คือ 953 อันนี้เป็นเลข 3 ตัว ที่เซียนต๋องบอกว่ามันตรงกับฝันของปู่ของพ่อเซียนต๋องที่เป็นพระเนาะที่เป็นหลวงปู่เนาะ
ครับ
เลขนี้ค่ะ 953 แล้วเลข 2 ตัวที่เซียนต๋องจับให้ก็คือ 53 ก็คือคู่เลยมาคู่เลยมา 5 มา 3 หรือถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบ 53 อาจจะเป็น 5 อื่นหรือ 3 อื่นก็ได้เนาะค่ะแต่อันนี้เลข 94 เซียนต๋องฝากมาอีกหางหนึ่งมันเป็นเลขบนเซียนต๋องบอกว่าน่าจะมาบนเนาะสรุปแล้วก็มี 953 53 94 เซียนต๋องฟันที่ 53 ฟันธงให้เนาะที่ 53 53 นี้ก็ตรงกับผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นผู้ว่าราชการลำดับที่ 53 ของจังหวัดเนาะลำดับที่ 53 นะผู้ว่าท่านนี้เนาะแล้วก็อายุ 49 มันก็เป็นตัวกลับของตัวนี้ อายุ 49 ปีบริบูรณ์เนาะเป็นตัวกลับของตัวนี้ที่เซียนต๋องให้มาเนาะอันนี้ก็เป็นลำดับที่ของผู้ว่าตรงกันเลยเนาะค่ะแล้วก็มาดูเลขวิ่งล่าง วิ่งล่างก็คือวิ่ง 1 กับ 2 1 กับ 2 เซียนต๋องฟันที่ 2 มากกว่า 1 เนาะแล้วก็เลขที่เซียนต๋องจับให้จะมีแค่ 2 ตัว 2 หางซึ่งซื้อง่ายบ่หมดงบหลายสำหรับคนที่งบน้อยเนาะค่ะ81 กับ 24 81 ก็คือวิ่ง 1 เน้น 81 2 เน้น 24 24 นี่เป็นเลขที่เซียนฟันไห่ฟันธงไห่เนาะ24 มีหลายท่านที่ฝันเกี่ยวกับเลขนี้ค่ะ คุณยายนำก็ฝันเนาะฝันเกี่ยวกับเลขนี้เหมือนกันนี่ค่ะที่ว่าผีเอาเงินให้ไปซื้อเลข ซื้อให้หมดนี้นะแล้วจะถูกผีบอกจังสี่เนาะคุณยายนำเนาะค่ะนี่ค่ะสรุปแล้วบนเน้น 53 ถ้าคนงบหน่อยเนาะเซียนตองเน้นให้ 53 แล้วก็ล่างเน้น 24 สำหรับคนงบน้อย แต่ผู้ใดที่มีงบแน่ก็สิเล่น94 18นี้นำก็ได้ค่ะอันนี้ก็คือ 1 ธันวาคม 66 เลขวิ่งของเซียนต๋องแคปหน้าจอเก็บไว้ค่ะ อย่างที่คำเกี่ยวบอกนะคะ ว่าจะเปรียบเทียบกับเลขของพ่อวุฒิให้ท่านผู้ชมนำเนาะ มันก็มีที่ตรงกันค่ะ นี่ค่ะ เลขพ่อวุฒิกับเซียนต๋องเนาะ อันนี้คือพ่อวุฒิ พ่อวุฒิบอกว่าวิ่งบน 5 มี 6 มี 2 แล้วพ่อวุฒิก็ชอบ 5 เหมือนกันกับเซียนต๋องเลย เซียนต๋องก็ฟันที่ 5 พ่อวุฒิก็ฟันที่ 5 ข้างบนเนาะ เลขบนเนาะ แล้วก็ล่างพ่อวุฒิให้วิ่ง 0 กับ 1 ส่วนเซียนต๋องเป็น 1 กับ 2 แต่เลขที่ตรงกันที่จับให้ก็คือเซียนต๋องให้ 81 พ่อวุฒิให้ 18 ตรงกัน ตรงกันเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ถือว่าตรงกันอยู่ ตรงกันทั้งบนและล่าง ก็คือบนตรงกันที่เลข 5 ล่างตรงกันที่เลข 1 แต่ว่าที่ชอบเหมือนกันก็คือชอบเลข 5 เหมือนกัน แล้วที่ให้ตรงกันก็คือให้ 1881 ล่างเหมือนกัน
24
ค่ะ
แต่สลับกัน
ค่ะ 24 นี่เซียนต๋องให้ล่าง แต่พ่อวุฒิให้บน เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็อย่าลืมกันบนเป็นล่างเนาะ พ่อวุฒิให้ 24 บน เซียนต๋องให้ 24 ล่าง ไม่แน่ 24 อาจจะมาบนหรือมาล่างก็บ่แน่ใจเนาะค่ะ อย่าลืมซื้อกันไว้ด้วย นี่ค่ะ แคปหน้าจอเก็บไว้ คลิปนี้ได้กำไร 2 ต่อสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปของพ่อวุฒิเนาะ ก็จะได้เห็นเลขในคลิปนี้ค่ะ แต่ถ้าอยากเบิ่งอยากชมละเอียดก็ให้ไปเบิ่งคลิปของพ่อวุฒิเนาะ ที่เป็นเลขวิ่งต่องวดที่พ่อวุฒิให้ค่ะ ก็มีประมาณนี้สำหรับเลขสูตรของทั้งสองท่าน เซียนต๋องแล้วก็พ่อวุฒิของช่องเขยอีสานใต้เนาะ เข้ามาตลอด พ่อวุฒินี่แตกตรงๆ สองงวดซ้อนแล้ว สองงวดติดเลย ให้มาสองงวดออกสองงวด เซียนต๋องก็เข้ามาตลอด อาจจะเป็นเข้างวดเว้นงวด หรือสองงวดผิดไปหนึ่งงวดค่ะ แต่เลขวิ่งชัวร์แน่นอน เลขจับอาจจะพลาดไปบ้าง บางงวดนี่เข้าทั้งวิ่งและจับเลย อย่างเช่นงวด 51 เนาะค่ะ ก็ให้กำลังใจคนที่ให้แนวทาง การเบิ่งแนวทาง ถ้าเฮาบ่มักบ่ถูกใจก็ยังบ่ต้องเอานำไปเสี่ยงโชคเนาะ ให้รอดูเลขอันอื่นที่เราถูกใจเนาะ อาจจะไม่ตรงใจ แต่ก็ไม่แน่ค่ะ เลขที่ไม่ตรงใจเราก็อาจสิออก เลขที่ตรงใจเฮาก็อาจสิบ่ออกค่ะ เลข 1441 คำแก้วตามมาตั้งแต่งวด 30 กันยายน มันเพิ่งมาออกงวดเมื่อกี้ ถ้าออกตั้งแต่ 30 หรือ 1 ตุลา 16 ตุลา หรือ 1 พฤศจิกา คำแก้วนี่ฟื้นเลยค่ะ สิได้หลายแฮง แต่พอมา 16 พฤศจิกา คำแก้วถอดใจแล้วเลขตัวนี้
มันจืดแล้ว
มันจืดมันจางแล้วเนาะค่ะ
<laughs> ซื้อน้อยลง
มันเซ็งแล้วค่ะ ลอตเตอรี่มีแล้วใดหาไว้เมิด 1441 เนาะ เห็นไผขายสิดึงดึงดึงไว้ พอมางวดที่มันออกก็ซื้อกันตาย ซื้อกันตาย แล้วมันก็กันตายอีหลี <laughs> มันก็กันตายอีหลีค่ะ เลขเนาะค่ะ อะไรที่ว่าแน่มันก็ไม่ได้แน่เสมอไปเนาะค่ะ ก็มีผิดพลาดก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะ คำแก้วนี่ พูดกับเขยอีสานใต้ทุกงวดว่าอ้าย งวดนี้คำแก้วสิบ่ซื้อเลขเด้อสิบ่เล่นสิซื้อลอตเตอรี่ไว้ซื่อๆสิปล่อยให้เลขมันออกสิบ่ซื้อ สิหาเลขซื่อๆสิบ่ซื้อ ไม่มีค่ะบ่มีเฮ็ดได้สักงวด
อดใจบ่ไหว
อดใจบ่ไหวซื้อหลายทุกงวด
ครับ
<laughs> ก็เลยบ่กล้าเนาะค่ะ ถ้าไปสาบานนี่ตายซื่อๆเลยค่ะสำหรับคำแก้วเนาะมันอดบ่ได้อดบ่ได้อีหลีค่ะแฮ่งไปพ้อคนฝันแม่นคนนั้นคนนี้แฮ่งตามเขาไปอีกเนาะ โอ้ย บอกว่าได้นะคะ เรื่องออกเลขเนาะออกอย่างอื่นง่ายกว่าเนาะค่ะ ก็มีประมาณเท่านี้เนาะค่ะสำหรับเลขของเซียนต๋อง แล้วก็พ่อวุฒิสองท่านในคลิปนี้เนาะค่ะมี แล้วก็อย่าลืม คำเกี่ยวลงให้แล้ว เกี่ยวกับผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็ประวัติของจังหวัดเนาะคำแก้วลงให้ดูในชุมชน ค่ะ ในเพจก็มีใน YouTube ก็มีเนาะลงให้ไปแล้วชมไปเบิงเบิงแล้วก็พิจารณาว่ามักนำบ่เพราะส่วนมากมันจะออกเกี่ยว ถ้าเป็นเลขสลากสัญจรเนาะ
ครับ
ค่ะจังใดก็ขอให้ท่านผู้ชมจับเลขถือไปซื้อขอให้ได้รางวัลเนาะ1 ธันวาคม 66 นี้ให้ถูกเลขสุผู้สุคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ